สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มก็อยู่ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้นะคะส้มก็มีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถราคาถูกรถสภาพสวยๆไว้ใช้งานนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมรีวิวของส้มดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นเจ้าคันไหนตามไปชมกันเลยค่ะ ก็มาพบกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นรถ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันหก นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ฟังไม่ผิดอย่างแน่นอนนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาไม่ถึง สองแสน บาทนะคะ ลูกค้าถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ผ่อนอยู่เพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็มาชม detail รอบคันกันเลยดีกว่านะคะ รีวิวจากโคมไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าเริ่มจากโคมไฟคู่หน้าเลย โคมไฟนะคะเป็นโคมไฟสวยใหม่ดูดีนะคะ ลูกค้าสภาพยังสวยยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ขอเน้นย้ำนิดนึง เป็น Toyota Yaris นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันหก ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็มาชมในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะกระจังหน้าเป็นรังผึ้งนะคะ สีดำตัดกับโลโก้ Toyota Chromium นะคะอ่าสวยมากๆเลยนะคะคันนี้นะ สีนะคะในส่วนของสีเจ้าคันนี้นะคะ สีก็จะเป็นสีเทานะคะ หรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ ลูกค้าสีเดิมๆเลยนะคะคันนี้สภาพสวยมากๆเลย อ่าต่อไปนะคะ ก็ตามมาชมในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะอ่าแพนมาใกล้ๆเลยนะคะ ตากล้องอ่ะอยากจะให้คุณลูกค้าได้เห็นถึง ส่วนของด้านข้างนะคะ เริ่มจากล้อเลยนะคะ ลูกค้าเจ้าคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กสีดำนะคะอ่าแล้วก็ยางก็เป็นยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้าเราเปลี่ยนให้นะคะ ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะจ๊ะมาต่อในส่วนของฟิล์มกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะเป็นฟิล์มใหม่นะคะ ลูกค้าเราเปลี่ยนให้ใหม่รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกซูเปอร์วีดูปองนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้นะอ่ะต่อมาก็มาชมในส่วนของอ่ากระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าคันนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะอ่ะไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้นะส้มก็จะพาไปชมที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ เจ้าคันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างนะคะ ด้านท้ายนะอ่ะ ด้านท้ายเริ่มจากไฟท้ายเลยนะคะ ลูกค้าไฟท้ายนี้สวยใหม่ดูดีนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญมีแต่งสปอยเลอร์มาให้พร้อมเสร็จสรรพเลยนะคะคันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะส้มก็เข้ามาอยู่ด้านในรถแล้วนะคะ ลูกค้าส้มอยากจะบอกว่ารถคันนี้ก็โอเคเลยทีเดียวนะคะ ราคาไม่แรงภายในก็ยังสวยใหม่ดูดีเลยนะคะอ่าเริ่มจากแบ็คไลท์ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะแบ็คไลท์ด้านข้างเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญก็กระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกนะคะอ่ามาต่อในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแต่งนะคะ ลูกค้าอ่าขวัญใจวัยรุ่นเลยกับเจ้าคันนี้นะคะ แล้วก็มา มาชมในส่วนของคอนโซลบ้างนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ลูกค้าคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ ไม่มีแตกลายงานนะคะ สภาพถือว่าเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเครื่องเล่นนะคะแอร์นะคะเป็นแอร์ปรับ manual นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นก็เล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ตัวนี้อ่ะ แล้วก็มาต่อในส่วนของเกียร์ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าอ่าแล้วก็ในส่วนของเบาะคนนั่งนะคะ เบาะนะเบาะสวยนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะ เบาะอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆเลย แล้วก็มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ เรามีการ เก็บถ่ายเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องไส้กรองใหม่นะคะ น้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ รวมไปถึงแบตเตอรี่นะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ไปใช้งานกันยาวๆหนึ่งลูกกันเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะคันนี้นะคะ บอกไว้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถที่แบบราคาไม่แรงราคาถูกมากๆ ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นรถปี สองพันหก ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า อี คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่เพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดาวน้อยผ่อนสบายแบบนี้ และที่สำคัญออกรถกับส้มนะคะ ง่ายมากๆนะคะ จองจัดอนุมัติไวมากๆนะคะ ใครที่สนใจฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ กับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ แปด เก้า สอง ห้า ห้า นะคะ เซลล์ส้มประจำอยู่ที่ สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ส้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
จองผ่านช่องทางออนไลน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จองเลย
อยู่บ้านก็ออกรถได้ทำตามขั้นตอนง่ายๆหนึ่งเลือกรถที่ถูกใจผ่านช่องทางเว็บไซต์แฟนเพจยูทูบสองส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์สามวันรู้สามส่งไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถฟรีถึงหน้าทั่วไทย